ยินดีต้อนรับสู่รายการ jek 55 พาชม
ครับท่านผู้ชมนี่ผมซื้อชุดกุญแจครับกุญแจบล็อกเล็ก มาจาก ติ๊กต๊อก ในราคา 41 บาทครับ เดี๋ยวมาแกะดูเลยเดี๋ยว แกะดูเบื้องต้นกันครับเพื่อ ของได้เคลมได้อะไรก็จะได้ อันนี้ได้ แต่ราคา 41 บาทผมก็คงจะไม่เคลมนะครับ <laughs> มันถูกยิ่งกว่าเบียร์อีก เดี๋ยวขอบังตรงนี้ไปก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะเห็นรายชื่อ อ่ะก่อนนะ 41 บาท ความรายชื่อไว้ นี่ครับ 46 ชิ้นโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูกันนี่กัน นี่ครับกอง ไหนอันไหนอยู่ข้างบนข้างล่างนี่จะอยู่ข้างบนนะนี่ 46 ชิ้น นะครับ แทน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 โอ้โห รวมกันมากองเอ็ดเลดเลยครับ แต่ว่าได้อยู่นะ ครบอยู่นะ จริงน่าจะครบอยู่เดี๋ยว เรียงก่อนเดี๋ยวเรียงก่อนจะมาให้ดูจะต้องไว้ นี่ เป็นไงครับท่านผู้ชม แม่แจ่มแมวเลยครับ นะ ครับ เต็ม46ชิ้นครบครับ ในราคา41 บาทโอ้โห อะไรมันจะถูกขนาดนั้นครับท่านผู้ชมก็คือเราก็สามารถใช้งานแบบว่าประมาณ ธรรมดานะครับงานธรรมดาครับไม่ใช่แบบว่างานแบบแข็งครับงานที่ว่าแบบว่าไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ ใช้ได้ครับแจ่มแมว ก็